ไข่ฉ่ำมาก
ไข่ นี่ อู้เนื้อดูดิ
อือหือ เต็มคำ
สีสันน่ากินมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะ ทุกคนหมวยอยู่กับพี่ใหม่นะคะ เรามาแบบว่าเที่ยวแถวๆพัทยาเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มี เอฟ ซี แนะนำมาว่าถ้ามาพัทยาต้องกินร้านยำปู
ยำปูเลสเบี้ยน
เลสเบี้ยนนะคะเขาบอกว่าถ้ากินยำปูร้านนี้จะลืมยำทุกร้านไปเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตามที่เขาแนะนำว่าจะเป็นจริงไหมเนาะเนาะเจ๊เนาะค่ะ
ใช่ว่าจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ค่ะไปกันเลยค่ะไปเลยเจ๊
ค่ะ ร้านยำปูเลสเบี้ยนนะคะ
ค่ะ
เมนูแนะนำก็จะมียำปูม้านะคะเอาเอายำปูม้าค่ะ
นี่ ใครมาก็ต้องกินเนาะ
ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ปลาร้าด้วยคนแบบเรานะคะ
แล้วก็ปีกไก่ย่างอันนี้ต้องสั่งนะคะ
ไก่ย่าง
เอาเอาแปดไม้ไม้ค่ะโอเคค่ะ
เอากี่ไม้ แปด ค่ะหิวมาก
อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดี
เอาอะไรดีนะเจ๊เมื่อกี้เหลาเรากุ้งสด
เหลากุ้งสด
หมด
หมด
เอาเป็นตำซั่วปูปลาร้าไหมเจ๊
ได้ได้ตำซั่วปูปลาร้า
โอเคแล้วก็ขนมจีนหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งใครมาพัทยาต้องกินนะคะทุกคนร้านนี้ลูกค้าเขาก็มาเรื่อยๆนะ
ขนมจีน ร้านอยู่พัทยากลาง อยู่ตรงข้าง
พัทยา
เอออยู่ตรงทางเข้า แอล เค
ทางเข้า แอล เค เนาะอยู่แบบว่าใกล้ถนนเลยเนาะหาง่ายมากทุกคน
อยู่ติดถนนค่ะ
อืม
search ใน Google ก็ได้
แล้วนะคะทุกคนนี่ยำปูม้าใครมาก็ต้องสั่งนะคะสีแบบนัวมากนะเจ๊เนาะเราสั่งแบบใส่ปลาร้านะคะทุกคนเดี๋ยวเหลือไก่ย่างแล้วก็ตำซั่วปูปลาร้าเนาะเราสั่งไปเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเนาะว่าอันนี้เป็นยังไงบ้างคือน้ำลายแล้วค่ะทุกคนน้ำลายแตก
เพราะว่าปูตัวใหญ่มาก
อืมปูตัวใหญ่ค่ะทุกคนดูดูวิแบบปูเขาจะเย็นๆนะคะเขาราดลงไปเลยจ้ามาค่ะ
เป็นไง
ปลาร้านัวมาก
ถามไหมกินอันนี้ไหมเมนูแนะนำ
ค่ะแม่
เป็นพวกปอเปี๊ยะทอดยำยอยอลวกจะทอดต้องกินเด้อ
ต้องกินเด้อบอ
เออบอกกินมาได้ของข้าวเห็ดเอง
มา
เอาเอาหมูยอลวกค่ะสันจัก
เด้ เอามันจะลวกเนาะ
จ้ะอืมเนื้อปูหวานมากค่ะทุกคนแซ่บแห้งจ้ะปลาร้านัวมากปลาร้าคือกลิ่นแบบปลาร้าจ๋าเลยอ่ะชอบมากอืมเดี๋ยวขอชิมอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าหิวมากค่ะตอนนี้ทุกคนพี่ใหม่กลืนน้ำลายตามอยู่ตอนนี้คือถือกล้องให้อ่ะค่ะทุกคนอืมมีไข่ด้วยตัวนี้จิ้มกับน้ำฉ่ำๆ
แซ่บ ไข่ฉ่ำมาก
ไข่ ฟินมาก อร่อย นี่ โอ้ยเนื้อดูดิ เนื้อหวานมากค่ะทุกคน แล้วคือ คือชอบอ่ะ ที่เขาเสิร์ฟมาแบบปูเย็นๆอ่ะทุกคน มันกินแล้วมันสดชื่นอ่ะ อร่อยมาก เข้ากับน้ำปลาร้านัวมาก อืม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตำซั่ว ตำซั่ว อันนี้คือตำซั่วปูปลาร้าเนอะเจ๊เนาะ เดี๋ยวจะลองชิมก่อน
ซั่วปูปลาร้า
ตำซั่วปูปลาร้า นี่ สีแบบนัวมากค่ะทุกคน
อือหือเต็มคำ
นัวมาก ปลาร้าคือปลาร้าจ๋าเลยอ่ะ เป็นแบบอีสานอ่ะ
เมื่อกี้กลืนน้ำลายรอเลยนะคะ เราก็เราก็ซื้อตาม ขอชิ้นนี้ก่อนละกัน
อืม เอานั่นแหละเจเนื้อเยอะ
เออ เย็นๆนะ
ชอบความเย็นอ่ะของปูอ่ะ
สูตรก็คือ จิ้มน้ำด้วย
อืม
อือหือ คือมันหวาน เปรี้ยว เผ็ด เค็ม ครบ
ครบ
กลิ่นปลาร้านัวจริงหอมจริง
นัวมากเนาะ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดมาแล้วทีเด็ดมาแล้ว ทีเด็ดของเรามาแล้วนะคะทุกคน
ไก่ย่าง
นี่ ใครมาต้องสั่งนะคะเขาเขาบอกเนาะ
อันเนี้ยถ้าไม่สั่งไปก่อนอ่ะ ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินใช่ไหม ต้องจองเนาะไก่ย่าง แต่ถ้ามากินหน้าร้านมาเร็วหน่อยนะ
มาเร็วหน่อย วันธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ต้องจอง
ไม่ต้องจองอืมแต่ว่าถ้ามาเย็นๆต้องจอง สีสันน่ากินมาก รูดไปเลยจ้ะเจ๊
เอ้า
ร้อนมั้
ร้อน เนี่ย ได้หมูยอให้แม่เลย
อุ้ย คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่เจ้าของร้านนะคะ
เออ
คุณแม่น่ารักมาก
เป็นพี่สาวเจ้าของร้าน
อ๋อพี่ต่อเจ้าของร้านโอเค
ทำด้วยกันเจ้าของร้านพี่สาว ถ้ามาพัทยาเอาเปิดหน้า
โอเคค่ะ
เออถ้ามาพัทยาบ่มาร้านยำปูเลสเบี้ยน มาบ่ถึงได้อีหลาเอ้ย
จ้า นี่คุณแม่เอาเอาหมูยอลวกมาเสิร์ฟนะคะ
เอาหมูยอหมูยอนี่หมูยอนี่สูตรสกลนครเด้
อ๋อ
สูตรสกลนคร
โอเค โอเคเดี๋ยวจะได้
ปลาแดกนี่ก็เอามาจากสกลนคร
เอาปลาร้าสกลนครเนาะแม่เนาะเอออุ้ยมีหน้าละนัวมากเออ
จ้าปลาสกล ว่าแล้วอร่อยเออแซ่บขนาดเลยนัวเลย
แซ่บกินสดๆก่อนแบบไม่จิ้ม
บ่ต้องอวย ไม่ต้องอวย
อืม
ไม่ต้องอวย เอาแบบ
หมูยออร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
มันเป็นแบบไหน เนื้อเนื้อแบบว่า
มาสั่ง เนื้อ
นุ่ม
เนื้อแน่นนุ่ม แล้วคุณแม่อุ่นมาให้ร้อนๆ
มาค่ะทุกคนไก่ย่างถึงตาเราแล้วเนาะเมื่อกี้ดูพี่ใหม่กินแล้วแบบ คือนางกินได้แบบน่ากินมาก แบบนี้เลย หอมมาก
เขาเพิ่งย่างให้เราแบบสดๆพอเราสั่งเขาก็ย่างให้เลยเขาจะไม่ย่างทิ้งไว้
อืมมาร้อนๆเลยค่ะทุกคน ขอกินข้าวเหนียวด้วยนะจิ้มน้ำ อร่อยมาก อืมขอบคุณค่ะ
เติมนะคะไม่บอก
โอเค สั่งไก่ไปแปดไม้นะคะทุกคนมาเพิ่มย่างไม่ทันอ่ะคิดดูเขาขายดีมาก
มาเพิ่มนะคะ
อืม อร่อยมาก ถอดไม้เลยจ้ะ
ก็คือความร้อนความอะไรก็คือหยุดเราไม่ได้นะคะ
หวานหวาน แต่ไม่เค็มมากหวานเค็มอ่ะ
หวานเค็มหวานหวานเค็มเค็มนัวนัว
อืม แบบนี้อร่อย แล้วมีอีกร้านหนึ่งที่หมวยชอบไก่ย่างแบบเนี้ย ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะคล้ายๆกันเลยอร่อย
อืม
ชอบมาก อืม
ยำปูเลสเบี้ยนพัทยานะคะพัทยากลาง ชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะ เป็นไง
อืม หมูยอนุ่ม คือกินแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่ใช่แป้ง
ใช่ใช่มันไม่แป้ง
มัน มันเหมือนแบบ เขาเป็นหมูอะทุกคนมันได้ความถึงแบบว่าเป็นหมูยอแท้อะ แล้วก็หอมพริกไทยด้วยนะคะทุกคน
ชิ้นใหญ่มาก
หอมพริกไทยด้วยอร่อยมาก เหมือนก็เพิ่งเคยมากินครั้งแรกนะคะทุกคนแบบ
ข้าวหมูยอจิ้มกับน้ำยำปู
ดี อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะเจ๊เนาะ ขอแบบว่าหมูยอกับน้ำน้ำยำปูแล้วกัน
อืม
นัวๆไปเลยจ้ะ อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อย
หมูยอไม่แข็งไม่แบบ เนื้อเขาจะเด้งๆแล้วก็เหมือนกินหมูอะทุกคนไม่เหมือนกินแป้งอะ
อ่าอ่าอ่า มาถึงสั่งได้นะคะไม่ผิดหวังหมูยอร้านนี้
ไก่อืม เอานี่ออกเลย สูตรหัวกินเอามาดึงไม้ออกไปเลยค่ะ
ผู้สาวกินไก่ละ
แล้วก็รูดตรงกลาง
กินของอร่อยไม่ต้องห่วงสวยนะ
อืม ดีมาก
ข้าวเหนียวนุ่มดีนะ
อืม อืม ฟิน เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนนะ ฟินมาก หอมปูอ่ะทุกคนมันหอมปูอ่ะ
อืมนี่นะขาเล็กขาน้อย
เล็กขาน้อย ความขาดเล็กขาน้อยของปูนะคะ
ขาเล็กขาน้อย เราไม่ทิ้งเราเก็บไว้ดูด
เก็บ
อืมมันมันปูกินให้หมดปูไม่เค็มมากนะกำลังดีอือหือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนางนางดูดทุกเม็ดเลยตอนนี้ <laughs>
นี่รูดออกใช่ไหม
เออ วิธีกินของช่องนี้รูดแล้วก็ดึงตรงกลางเลยเจ๊
เออเออ
อื้อหือ
หืมยังร้อนอยู่
ฟินตาม
ไม่รู้ใครดูตอนคืนเปล่า
เจ๊เมื่อกี้ว่าจะสั่งหกไม่พอเนาะ ต้องต้องเกือบสิบเลยเลยอะ
อืมอืม
อร่อยจริงจังอะ
เอ็งตรงนี้อร่อยตรงปลาย
เก็บให้หมดนะคะ
ๆถ้าไม่อยู่หน้ากล้องนี่เคี้ยวไปแล้วเนี่ย
หมูยอ
หมูยอ จะสั่งเป็นยำหรือว่าจะสั่งมาแบบเพียวๆอย่างนี้ก็ได้
อือฮึ ฟิน
เห็นน้อยๆนี่ อิ่มนะ มันไม่ได้น้อยนะคือมันเยอะมากเลย
ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
แต่เขาแค่แบบใส่จานเล็กมา
อืม
อย่างปูเนี่ย น่าหลายตัวมากเลยนะ
อือฮึ
แล้วคือปูแน่นทุกตัว
อืม นี่ค่ะทุกคนผลงานของเรา เกลี้ยง
เกลี้ยง น้ำ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ไม่อร่อยก็คงไม่เกลี้ยงจาน
พี่ใหม่พี่ใหม่เตรียมท้องมาตั้งแต่เช้านะคะทุกคนนางไม่ได้กินข้าวนะ
ไม่ได้กินอะไรเลยมากินอันนี้ที่แรก
อือฮึ
อันนี้ไก่อะ
แซ่บมาก
ไก่
<laughs> ไก่อยู่แต่ว่าปูไปเยอะ
อันนี้หมูยอค่ะ
ไม่อาหารตอนนี้อาหารว่างเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะยำปูเลสเบี้ยนนะคะแซ่บมากทุกคนต้องมาตำนะคะร้านอยู่ที่ไหนนะเจ๊
อันนี้ยำอ่ะอาหาร ร้านอยู่พัทยาสายสามนะคะพัทยาใต้ขับลงมาพัทยาใต้แล้วก็เลี้ยว
ค่ะ
ขวาลงมาเลยร้านอยู่ทางขวามือ
เออ ค่ะติดกับถนนใหญ่เลยแหละพูดเนาะเดินเข้ามาประมาณสี่ห้าเก้านะคะทุกคนแล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะใครมาแถวพัทยาก็ห้ามพลาดเลยนะคะร้านนี้ปลาร้านัวมากๆค่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะหมวยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยแล้วก็พี่ใหม่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย